ตอนนี้อยู่กับเราDDcarกับเจ้า Space Wagon สีขาวสวยๆ ใสๆ ไฟอย่างนี้เลยสวยๆนะครับ ไม่มีคราบเหลืองคราบดำนะ มีไฟตัดหมอกหน้ามาให้ด้วย แล้วแม็กเนียนๆกริบๆอย่างนี้เลย นี่นะครับ เป็นรถครอบครัวมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย นี่นะครับ สวยๆ ติดฟิล์มอย่างนี้เลย ไม่ร้อนนะครับ รับรองไม่ร้อน ไฟท้ายก็ช่วงยาวอย่างนี้นะครับ คันนี้สีขาวสวยไม่มีรอยขีดข่วน เจ้าของเดิมรักษามาก สวยๆอย่างนี้ นี่ภายในนะครับแผงประตูสวย เลขไมล์ก็ใสสะอาดมาก มีหน้าจอให้ด้วย สามารถต่อบลูทูธเล่นมัลติมีเดียได้ครบ แผงประตูก็สะอาดๆอย่างนี้เลย แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะไม่มีรอยย่นยับขีดข่วน นี่ลายไม้ ภายในก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ เบาะนั่ง3แถวนะฮะแถวหลังก็นั่งได้จริงนะฮะนั่งสบาย เบาะหลังก็แทบไม่เคยนั่งเลย แทบไม่มีคนนั่ง มีจอหลังให้ด้วยนะครับ มีจอหลัง สามารถดูหนังฟังเพลงคนด้านหลังก็ดูได้ชัด ห้องเครื่องก็เป็นแบบนี้ น็อตไม่เคยแกะ สีเดิมๆตะเข็บเดิม สีบางๆเลย ไม่เคยถอด ไม่เคยรื้อ เดิมๆจากโรงงาน นี่ครับ เสียงก็เงียบ เบาะหลังก็อย่างนี้ ถ้าพับเบาะไปก็สามารถเก็บของได้ กระโปรงหลังก็ตะเข็บก็เดิมอย่างนี้เลย เดิมๆนะฮะเราเน้นรถแบบเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าไฟไหม้ ถ้าเราตรวจพบรถพวกนี้เราก็จะไม่ซื้อเลย และมีทีมงานมืออาชีพคอยตรวจอย่างดี รถทุกคันรับประกันโครงสร้าง สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ DDcar